พ่อแม่พี่น้อง นะโมจะมาแจ้งข่าว ว่าวันที่ 20 สิงหานี้ จนถึงวันที่ 22 จะมีฝนตกหนักหลายจังหวัดนะครับผม ระวังน้ำท่วมด้วย เก็บข้าวของขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะครับ เป็นห่วงนะครับ เพราะเคยประสบปัญหาเหมือนกันครับผม คิดว่ามาไม่ถึง แต่ก็มาถึงเราจนได้ ผมเคยท่วมมาก่อน ถังแก๊สก็ไป ถังน้ำแข็งลอย เรานึกว่ามันมาไม่ถึง นอนครับ พอทั้งคืน น้ำมาปุ๊บครับ เก็บไม่ทัน เสียหายครับผม ทีนี้วันที่ 20 พรุ่งนี้สิงหา จะมีพีคมากเลยครับช่วงเย็น ทั้งคืนจนถึงวันที่ 21 อาจจะไปถึง ปลายปลายบ่ายวันที่ 21 ด้วย แล้วก็ถึงวันที่ 22 นี่หนักมากครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพ และหมั่นดูแลสัตว์เลี้ยง เก็บรถเก็บอะไรให้อยู่ที่สูงนะครับผม ถ้าไม่ถูกหนัก ก็ถือว่าโชคดีครับ แต่ว่าถ้าวันไหนที่มันหนักตกแช่ ก็เตรียมเลยครับ เพราะตกเราตกแช่ ที่อื่นเขาก็ตกแช่ ทีนี้น้ำสะสมไว้เยอะ น้ำก็จะเทลงมาที่ครับ ที่สูงลงที่ต่ำ อันตรายนะครับผม ชีวิตเราต้องรักษาชีวิต ทรัพย์สินก็ต้องห่วงใยครับผม ทรัพย์สินเรากว่าจะสร้างมาได้ เราก็ต้องห่วงนะครับ ห่วงใยนะครับ นะโมช่องนะโมห่วงใยครับผม ช่องนะโมหวาน ห่วงใยนะ เพราะดูกรมอุตุและดูช่องอาจารย์ พัฒนาการบัว ศูนย์ทะเล อันนี้ค่อนข้างแม่น และค่อนข้างแม่นเลยแหละ ผมติดตามมาหลายปีแล้ว ครับผมห่วงใยนะครับผม จากช่องของนะโมหวานห่วงใยนะพี่น้อง